ยายเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ยายสิพาเฮ็ดอาหารว่างเนาะพี่น้องเนาะ ของหวาน ข้าวโพดคลุกเด้อพี่น้อง พร้อมฟักทอง ยายฝานข้าวโพดก่อนเนาะพี่น้อง ฝานแล้วสินำไปนึ่ง ฝานบางๆ พี่น้อง โอ้ย หนามาก เฮ็ดข้าวโพดคลุกเด้อพี่น้อง ใส่กันกับฟักทอง เป็นอาหารว่าง ถ้ากินต้มมันเบื่อแม่พี่น้อง ข้าวโพดหวานเด้อพี่น้อง บ้านยายกะอากาศบ่คงที่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว เดี๋ยวก็ฝน จืดที่แขกพี่น้อง ไปไสลำบาก กินข้าวโพดคลุกนำยายจ้ะพี่น้อง ยายฝานแล้วยายก็สินึ่งเด้อพี่น้อง เฮ็ดแซ่บๆ หลายกันพี่น้อง สามฝัก แต่ต้มเขาบ่ค่อยกินปานใดพี่น้อง เดี๋ยวจัดฟักทองใส่ก่อน เดี๋ยวสิไปนึ่ง ใส่ขอบๆ เพราะว่ายายสิ หม่องกลางยายสินึ่งข้าวโพดไหมพี่น้อง ตอนโคโลคิเลก็เฮ็ดไปเลยพี่น้อง ฟักทองเดี๋ยวก็อ่อน เดี๋ยวก็นิ่ม สุกง่าย นี่คือข้าวโพดเด้อพี่น้อง โพดจ่งหม่องกลางไว้ ให้อากาศขึ้นพี่น้อง บ่ต้องกด เฮ็ดหลมๆ สิพี่น้อง ยายไปนึ่งพี่น้องบาดนี้ ไปนึ่งก่อนเนาะพี่น้อง เอา ยังอีกนะ นึ่งข้าวโพด นึ่งบักอึยายสุกแล้ว บัดนี้ยายสิคลุกเนาะพี่น้อง นี่ฟักทองบักอึนึ่งสุกแล้วเด้อพี่น้อง สุกแล้ว นี่ข้าวโพด ข้าวโพดก็สุกแล้วเด้อพี่น้อง ยายสิคลุก ใส่เกลือป่นเนาะพี่น้อง เกลือป่น อันนี้เค็มจักหน่อยพี่น้อง อันนี้ก็น้ำตาล มักหวานหลายหวานน้อยพี่น้อง แล้วแต่ผู้มัก อันนี้คือบักพร้าว พร้าวขูด ขูดหยาบเด้อพี่น้อง ใส่หลายๆ ทั้งหอมแซ่บ นี่ก็โคเล่ มันเข้ากันพี่น้อง เป็นของหวานได้ จานสวยๆ แซ่บๆ เลยพี่น้อง มากินนำยายเด้อ กินข้าวโพดคลุก ฟักทองคลุกพี่น้อง การงานสร้าง แซ่บเด้อพี่น้อง แซ่บๆ เลยเด้อเนี่ย หอม มาพี่น้อง มากินนำยาย แล้วๆ บัดนี้ยายสิจัดจานเด้อพี่น้อง จัดจานเนาะพี่น้องเนาะ มากินข้าวโพดคลุกนำยายเสร็จแล้ว แซ่บพี่น้อง แซ่บ หอม หวานมันพร้อมเด้อพี่น้อง แซ่บหอม ของหวานคักนะพี่น้อง แซ่บครับ แซ่บพี่น้อง มันหวานหอม แล้วเจอกันส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปสิมาจั่งพ้อกับยายใหม่ ยายขอตัวกันเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ